สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้นะคะมาทดสอบเครื่องติดสีติกเกอร์มินิแบบตั้งบนโต๊ะนะคะหนึ่งดวงรอบตัวแล้วก็สองดวงหน้าหลังนะคะ
แฮงสิดิ้นสิสู้ก็บ่ม สิมงปีนี้บ่น้ออีแม่จ๋า
ที่มี
ลูกคือเมื่อยคือท้อคือแท้ใจอ่อนล้า
ระบบ hot stamping ด้วยนะคะเป็นพิมพ์วันที่ด้วยนะคะ
จน น้ำตา
เดี๋ยวเรามา test กันเลยค่ะ
ย้อยจักสิลี้สิมนไปพึ่งไผก่อนหัวใจเบิดแฮงจนลาลอย
เดี๋ยวนี้พลิก มาฝั่งนี้แล้วนะ
รัฐก็บอกให้ท่าอีกจักหน่อย เพิ่นสิทำตามสัญญา ลูกก็รอบ่ฮู้สิรออีกโดนปานใด จนว่าใจมันเบิดแฮง เมื่ออยากกลับไปบ้านแฮงหลายกับเมื่อยากให้ได้นั่งไห้อยู่ในห้อง บอกเจ้าของ ชีวิตคือเป็นแบบนี
ไม่ใช่
้ จากเวรหรือกรรมมาเที่ยวซ้ำเที่ยว
นี่เลยนะคะ body ของเขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ
อย่า คงคืนในอุราวาสนาผู้ขาน้อยคอยมาเมื่อยแห้งหลาย ทุกแห่งซ้ำยากไกล
ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ
แม่นบ่ตาย กะจัง
มีเพิ่มตัว
ยัง
option hot stamping มาด้วยนะคะ
โอ้
นี่นะคะ
โอ้
มาฝั่งนี้ นี่เลยนะคะ ทั้งสองเครื่องนะคะ มีลูกค้าจองเข้ามาแล้วนะคะ เป็นลูกค้าสมุทรปราการเองค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย